True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกไม่อั้นกับความมันคูณสอง The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน Battle Game จากครั้งที่แล้วได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะฮะ เมื่อสาวอ้อมได้โชว์วีรกรรมความเปิ่นมาทางไหนไปทางนั้นเลยทำให้เธอต้องตกรอบในเกมแรกไปอย่างรวดเร็ว ส่วนสาวแตงโมเนี่ยกว่าจะผ่านไปได้เนี่ยก็ต้องลุ้นกันจนวินาทีสุดท้าย แต่ก็รับทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้วเป็นรางวัลสะสมไปได้ เดี๋ยววันนี้เราไปมันกันต่อกับการลุยเดี่ยวของสาวแตงโม ว่าจะระทึกขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
เอาล่ะ ขอให้คุณโชคดีได้เกมง่ายๆ
โอเค
ลุ้นกัน The Random
แม่ นิมิตหมายที่ดีครับเกมที่สองเริ่มสตาร์ทมาแล้วและผลออกมาได้แก่ เกม แกะเปลือกฮาเฮ
มา
เกมแกะเปลือกฮาเฮเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องแกะเปลือกสิ่งของให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
เกมนี้ไม่น่าจะยากนะครับ
ครับ
สำหรับแตงโมพี่เชื่อว่าได้อยู่แล้วแต่พี่อยากจะลองดู skill set ของน้องอ้อม
ทำไม
เพราะยืนหน้าแตกแบบนี้เนี่ยมันทำให้น้องดูไม่ดี
อ๋อ
ต้องให้คุณผู้ชม
เดี๋ยวจะไม่มีอะไรทำเกินไป
ใช่ต้องให้คุณผู้ชมรู้ว่าจริงๆแล้วน้องก็เป็นคนมีความสามารถ
ก็คือน่าจะเล่นได้
นี่ถ้าได้เกมนี้แต่แรกอ้อมได้ไปแล้วเนี่ยถึงจะวิ่งขึ้นสามรอบวิ่งขึ้นสามรอบก็ยังได้อยู่
เป็นไปได้ เวลามันจะเหลือเยอะนี่ไม่
ให้โมให้โมเล่นก่อนหรือจะให้น้องอ้อมเล่นก่อน
ให้น้องอ้อมแกะโชว์ดีไหม
อ่ะ
แกโชว์เลยเหรอ
แกะโชว์เลยแกะโชว์เลย
แกะ แกะเคี้ยวเล่นระหว่างรอพี่เข้าไปหยิบของ
หกสิบวินาทีเดี๋ยวพี่จับเวลาให้
อ้อมแกะกินแล้วพี่แกะเล่นเออ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ดูครับว่าไหวหรือเปล่าครับน้องอ้อมของเรานะครับ
เอาแล้วเวลาเหลือน้อยแล้วอ้อมอ้อมเอ้ยเร็ว
แล้ว
เฮ้ยมันยากเหมือนกันนะ
อ้อม
ผ่านไปสิบห้าวิยังแกะไม่ได้เลยเนี่ย
อ้อมเกิดไม่ทันใช่ไหมล่ะสุกัสเนี่ย
ผ่านไปแล้วสิบวินาที
ไม่ใช่
กินได้กินได้
ในหนึ่งเม็ดแรก
จริงเหรอ
โอ้ช้างจริงช้างจริง
ช้ามากเลย
ทั้งกงทั้งช้าเนี่ยดูดิ
ผ่านไปแล้วยี่สิบวินาทีครับ
แสดงว่ามันอาจจะยากกว่าที่โมคิด
เออ
ยากไหมยากไหม
มันก็ไม่รู้มันก็
มันก็ยากอะเพราะว่า
ยี่สิบห้าวินาที
ยากอยู่นะ
เพราะ
แล้วครับ
เออ
ว่าตอนกินทุกวันนี้มันก็เวลาละลายปุ๊บโอ้
สามสิบวินาที
คือถ้าเกิดถ้าเกิดมันหนืดหนืดมันจะติด
โอ๊ย
ใช
กับตัวมันจะติดกับตัวขนม
่
สามสิบห้าวินาที
อ้อมตกรอบแล้วครับคุณผู้ชมครับผมฮะ
โหยากว่ะ นี่ครึ่งนาทีแล้วอะได้ห้าอันอะ
มันแน่นนะ ไม่ไม่แต่พี่แม่พี่โมอาจจะ
สี่สิบห้าวินาที
กลายเป็นพี่แมนไปแล้วนะครับผม
พี่แมน
วิ่งผิดทางไม่พอเรียกพี่สาวเป็นพี่แมนแล้วครับผม
พี่แมน
พี่แม่ผู้จัดการ
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเคเป็นไงมีอะไรอยากจะแบบว่า
เออแนะนำสิ
แนะนำแนะนำพี่สาวไหม
มันไอ้นี่อยู่เหมือนกันนะ
มันเหนียว
ไม่มันความพับของมันอ่ะ
ความซับซ้อนใช่ไหม
โอ้พูดไม่รู้เรื่องแล้วความพับของมันครับผม
เออ
มีอะไรอยากแนะนำพี่แมนไหมพี่แมนความพับของมันลำบากมากเลย
ความพับ
ครับผม
นี่พี่โมก็ไม่เรียกเขาพี่แมน
ใช่ ครับผม
เอออ่ะ
โอเค
ความพับ
ไม่เป็นไร
เข้าใจเข้าใจละ
เชิญน้องแตงโมนะครับประจำที่จุดสตาร์ทเลยดีกว่า
ความพับ
น้องโมขอให้โชคดีกับ The sixty second game
หกสิบ วิพิชิตแสน Battle Game
Three,
ไปยังไปยัง
มา มา
เรียกความพับความพับ
ใช่เห็นไหมความพับของมันอ่ะ
ครับผม
ไม่ต้องมากดดันเลยอีชุดแดงเนี่ย
ความพับของมันความพับ
ผ่านไปสิบวิต้องเฉลี่ยให้ได้เม็ดละสิบวิ
เม็ดละสิบวิก็ไม่รอดเร็ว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 
เม็ดละสิบวิไม่รอดจริงด้วย
ยากยากยากใครบอกง่ายวะ
รอดหรือเปล่า
สี่สิบวินาที
เร็วครับเร็ว
อ้า
เปล่า
ตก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 ไม่ตกแล้ว
สามสิบห้าวินาที ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
เฮ้ยยากยาก
เร็วเร็วเร็ว
มีเวลายี่สิบหกวิยี่สิบหกวิ สองเมตรสองเมตร
เร็วครับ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 
ยากเท่าไหร่แล้วกี่วิแล้ว
ทัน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 
เท่าไหร่เท่าไหร่
ทันทันทัน สามวิ
เร็ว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 
ทันทันทัน
ไป
สิบวินาทีเหลือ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  เหลือเหลือ เหลือเหลือเหลือใจเย็นใจเย็น ใจเย็นพอพอใจเย็นรอดแล้วรอดแล้ว
แม่เห็นการแกะเปลือกลูกอมของสาวแตงโมต้องบอกเลยว่าทุกวินาทีมีค่าจริงๆเลยนะครับซึ่งสุดท้ายเธอก็สามารถวิ่งเข้าไปคว้าตู้เย็นออกมาได้สำเร็จล่ะครับ
ความโลภนี่ไม่เคยปราณีใคร เวลาล่อแร่จะตายอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเราจะรู้ท่าแท้ของคนเมื่อคนคนนั้นเนี่ย กดดันเรื่องเมื่อสักครู่เราเห็นน้องโมด้วยภาพลักษณ์ของนางเอกที่น่ารักสวยงามแต่ในรายการหกสิบวิจะเห็นน้องโมวิ่งมา
แล้วทุ่ม
แล้วเอาเท้ากระโดดถีบ กระโดดถีบที่ทอดทิ้งอย่างนี้ แล้วก็คว้า เอาตู้เย็นนี่ หนูวิ่งเหมือนคนร้อนเงินแล้วนะเนี่ย
ตอนแรกผมคิดว่าเขาวิ่งไปเพื่อจะหยิบที่ทอดง่าย
ใช่
เพี้ยงทิ้งเลย
อย่างนี้เลยแล้วมาดูมาดูสารรูปเครื่องทอดเราก่อน อยากให้เห็นมากเลย
ไหนดูหน่อย
เหมือนเหมือนจะเป็นขาดเป็นสองท่อนอะ
เก็บไปเรียก แตกละเอียดเลย อยู่ไหนเครื่องทอดไหน
ไม่รู้
ทีมงานเก็บไปแล้วทีมงานเก็บไปแล้ว
แตกอะเออเหมือนเหมือนกระเด็นเป็นสองท่อนอะ
เนี่ย ทีมงานเอาเอาสกอตเทปมาแปะแล้วเนี่ยทั้งแตกทั้งร้าว ชอบมากท่ามาสักครู่นี้
เขาเรียกว่าเป็นการเอาตัวรอดไง
ใช้มือ
ครับผมอ๋อเหรอ
ใช้มือ
แม่ ตู้ใหญ่ไม่ได้ก็ยังอุตส่าห์ เอาตู้เล็กออกมาจนได้นะครับ เวลาเหลือแค่หกวินาทีจริงๆแล้วนี่อะไรหยิบได้ต้องหยิบเลย
ถูกต้อง
เพราะโอกาสออกมาไม่ทันสูงนะครับในรอบนี้แตงโมรับไปเพิ่มครับตู้เย็น หนึ่งจุดแปด คิว
นี่ คือเรียกว่าเสน่ห์ของรายการของเราสิ่งที่มองจะเหมือนง่ายๆ
จ้ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะยากกว่าที่คุณคิด คุณผู้ชมครับแน่นอนสะสมสองชิ้นแล้วถึงเวลาสำหรับคำถามสำคัญนะครับน้องโม คุณจะไปต่อ
หรือว่าห่อสมบัติกลับบ้านแล้วบอกกับเราว่าพอแค่นี้ ยังไง
ไปต่อขออีกสักชิ้นน่ะ
Let's go
ผ่านเกมที่สองกันไปแล้วดูสาวแตงโมเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะฮะซึ่งรอบนี้จะรับตู้เย็นขนาด หนึ่งจุดแปด คิวเป็นรางวัลสะสมไปได้ละครับ
ลุ้นกันต่อครับเกมที่สามของน้องโมของเราที่ The Random
ลุย สองเกมแรกก็หอบกินกันแล้วนะครับสำหรับสาวๆของเราและมาดูเกมที่สาม ได้แก่เกม โยกสูบลม
อ่า
อ่าเออ
อันนี้ไม่ยาก
เกมโยกสูบลมเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องขึ้นไปยืนบนเครื่องสูบลมซึ่งผู้แข่งขันจะต้องสูบลมให้ลูกโป่งโดนเข็มจนแตกตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
มาเขาเล่นเกมไปหลายเกมยายนี่ด่าแรกหัวเราะจนอายหน้าแตกตาแดงอยู่นะนี่ยังตาแดงอยู่เลยนะ
เขาเรียกว่าเครียดลุ้นแทนพี่สาว
อ๋อเหรอ
เอาเอาโกโปรออกเถอะมันไม่ได้ใช้หรอก
ได้ได้พี่เอาออกให้
เฮ้ย
จะช่วยน้องจะช่วยน้องยังผิดอีกเหรอเนี่ย
ผิดตรงที่มันอยู่ที่น้อง
ครับผม
ครับ
อยากเกิดเป็นโกโปรจริงๆเอาละครับโมครับ อย่างที่บอกธรรมดาแล้วเนี่ยน้องอ้อมถ้าเป็นอ้อมเนี่ยสบายมากเพราะว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอดแต่อย่างหนูเนี่ยเป็นคนที่ร่างกายเป็นยังไงออกกำลังกายบ้างไหม
ไม่ค่อยเลยอ่ะอืม
ไม่เลยเหรอแต่นี่ก็
เขาเขาสุขภาพจิตดีกินแล้วนอนกินแล้วนอน
ครับผม
ครับ
ตรงนี้นี่ เทคนิคมันก็คือพยายามขึ้นให้สุดแล้วก็ลงให้มิด
โอ้โห
อื
ต้องถามพี่เพชร
มกำลังขาเนาะ
ใช่ใช่ก็คือแบบว่าบางคนเนี่ยคือขึ้นนิดเดียวลงนิดเดียวเอาละครับแตงโมจุดสตาร์ทครับ
ค่ะ
ไป ไปส่งไปส่ง
ขอให้คุณโชคดีกับ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสน Battle Game
ผิดด้านเนอะไปด้านนู้น
ไป
มา
ไป
มา น้องอ้อมเชียร์หน่อย
โอ้โหใช้ขาซ้าย
โอ้เท้า เท้าซ้ายเท้าซ้าย
ถนัดซ้ายเหรอ
ผ่อนกำลังค่ะผ่อนกำลัง
ผ่อนกำลัง
โอ้ ไวมากไวมาก
อีตัวแดงไปเลยไม่ต้องมากดดัน
ผ่านไปสิบวิ
แตกแล้ว
ผ่านไป
โอ้โหท่าอย่างขับมอไซค์นะฮะ
โอ้โหเวลาเหลือเยอะเลย เข็มแม่งไม่คม
เข็ม ไม่ได้
อีดาเข็มไม่คม
เข็ม
ใจเย็นๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แตก
ไม่แตก
แตก
ไปสามสิบสามวิเวลาเยอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น
ทองแล้วก็ตู้เซฟ
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ปีนยังไงจะปีนยังไง ตู้เซฟ
เหลือเวลาเยอะ
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบวิ สิบเก้า หมุนยังไง
ใจเย็นเย็น
มันเขียวแล้ว หมุนยังไงอะ
ใจเย็นเย็น
สิบสี่สิบสามมันเขียวแล้วหมุนยังไง
ต้องกดตัว เอ กดเลขแล้วกดตัว เอ
แล้วไง กดเลขแล้วกดตัว
โม
เอ
ออกมา
หกห้า
สุดยอดไปเลยนะครับ กับเทคนิคประหยัดแรงสูบลมสลับเท้าของสาวแตงโม จากนั้นในห้องสมบัติก็คว้าแท็บเล็ตมาไว้ก่อน แล้วลองกดรหัสตู้เซฟดูแต่ไม่ออก สุดท้ายเลยต้องเอาแท็บเล็ตออกมาก่อนล่ะครับ
สวยงามสวยงาม
จากภาพที่เห็นในห้องสมบัติ ความหวงของของนาง ไปถึงตู้เซฟ
เออ
แทนที่จะวางอันนี้
เออ
แล้วกดและใช้มือหมุน
เออ
ถืออย่างงี้ กดด้วยมือเดียวบิดด้วยมือเดียว
ถ้าเราวิ่งออกมาแล้วเราลืมแล้วพี่
อ๋อกลัวไม่ทัน
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
อ๋อ
โอ้แต่เมื่อกี้ถือว่าเร็วมากจริงๆเพราะว่าธรรมดาแล้วมันโดนเข็มแล้วมันจะแตกเลยแต่นี่เข็มบิดขึ้นมาอย่างนี้
เออ ครับ
ยังสามารถเหยียบจนเหยียบจนลูกโป่งแตกได้
ทีมงานเห็นว่า
รายการโกง
ว่าเธอมีพละกำลังสูง
รายการโกง
ใช่
เลยปรับหัวเข็มให้อ่อนหน่อย
เออ
นะครับ
แม่ลงงี้กันแล้ว
จะได้
คืนงี้กันแล้วไม่เห็นแตก
จะได้แต่เทคนิคเทคนิคชีดีมากเป็นการสลับสลับส้นกันด้วยใช่ไหมครับ
สลับเท้าครับสลับเท้า
ครับผม สลับเท้าในการเหยียบใช่ไหมครับ
เออ
โอ้นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราเห็นนะครับผมเอาล่ะตอนนี้สะสมอะไรบ้างครับพี่จ้า
ใช่ค่ะ โอ้เหนื่อย
ก็ตอนนี้นะครับรางวัลของคุณแตงโมก็มีทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้วตู้เย็น หนึ่งจุดแปด คิว และล่าสุดรับออกมาแท็บเล็ตครับ
โอ้ แสดงว่าเป็นคนที่ชอบเครื่องใช้ไฟฟ้า
ป่ามันตีเป็นเงินไง
ครับ อ๋อตีเป็นเงิน
นี่อุตส่าห์ตะกายฝาขึ้นไปเพื่อ
ใช่
ลืมหยิบบันไดไป
หยิบออกมา
ครับผม
เออ
เอา ตอนนี้แตงโมครับเป็นคำถามที่เราถามหลังจากทุกเกมนะครับ
กินน้ำก่อนถามได้ไหมเฮ้ย
กินน้ำ
ได้ได้ กำลังจะจี้เลยนะกำลังจะจี้เลยนะ
โห โห
น้ำสักแก้วไหมน้ำสักแก้วไหม
เออ
ไม่มี
ไม่มีแล้วถามเลย
เล่นเกมมันกินน้ำอะไรกัน
อ่ะ มา
คุณจะไปต่อ
หรือหอบสมบัติสามอย่างแล้วบอกกับเราว่าพอแค่นี้
เกมมันง่ายเกมมันง่ายสะสมไปเรื่อยๆ
แต่ถ้าแพ้เกมเดียวจะไม่ได้อะไรกลับบ้านเลย
สามชิ้นนี้ไม่มีอะไรเลย
ยังไง
ทองสักเส้นทองสักเส้น
ถ้าพลาดเกมเดียว ไม่ได้อะไรกลับบ้าน
สบาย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 
ก็กลับไป อ้อมเลย
โอ้ย
ไปก็ไปไปก็ไป
ไป
Let's go
เออเป็นผู้เข้าแข่งขันสาวที่มีเทคนิคแพรวๆจริงๆเลยนะฮะ ซึ่งเกมที่สามที่สาวแตงโมเนี่ยก็รับแท็บเล็ตเป็นรางวัลสะสมไปได้แหละครับ
สามชิ้นแล้วคุณผู้ชมครับลุ้นกันต่อเกมต่อไปขอให้ได้เกมง่ายๆมีเวลาเยอะๆที่
ขา ขาเริ่มหลอยแล้ว
The Random ครับ
อ้อมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากพี่โม
เรามาลุยกันต่อนะครับในด่านที่สี่ของแตงโม
อ้อมช่วยบอกเวลา เวลาเขาเข้าไปจะได้มีสติ
และได้แก่เกม แยกสีโอลเวงดำ
เย้ชิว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 
เกมแยกสีอลเวงเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องแยกแท่งสีให้ออกจากกันครบตามจำนวนที่กำหนดภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
มาแล้วครับมาถึงด่านที่สี่เกมนี้แยกสีโอลเวงจะยากหรือไม่ยากมันขึ้นอยู่กับน้องอ้อมในการคละ
ช่วยช่วย ดุลพินิจของน้องอ้อม
ใช่
แต่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็เห็นพี่โมช่วยไปแล้วนะครับผม
ใช่
ครับ
รักพี่โมมากก็ไม่ต้องมิกเยอะ
ก็
จริง
ถ้าเกิดไม่รักพี่โมเท่าไหร่
แค่นี้ก็พออ้อม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ย
ไม่เดินไปเอามอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยอย่างนั้นน่ะ
มาเอาเลยมา
น้องอ้อมสักนิดนึงเป็นพิธีเป็นพิธี
พิธี
ใช่
กรุบกริบ
<laughs> เสียงแมนแมนนะ
อย่างเงี้ย
อีกหน่อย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 นึงอีกหน่อยนึง
อ่ะ
เออ
เฮ้ยพอแล้วไป
อุ้ยแค่นี้เลยเหรอ
เออ
สตาร์ท
ครับผมแค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้เหรอ
เดี๋ยวตบดิ้นเลย
นี่ไง
<laughs> มี
นี่ไงหมูนี่กระเด็นไปเยอะ
ขอขอปัดปัดตรงนี้ไปตรงนั้นทีหนึ่ง
ปัดทีนึงปัดทีนึง
เออปัดปัดเบาๆทีนึงไม่ไม่ปัดจากฝั่งนี้ไปทางนั้น
เบาๆเบาอันนี้ด้วยนี่เบาๆทีนึงเบาๆทีนึง
ไม่เอาแล้ว
เกลียดอะไรหนูปะเนี่ย
เบาๆเบาๆนิดเดียวเบาๆนิดเดียวเบาๆนิดเดียว
อ้อมทำกับพี่สาวได้ลงคออย่างนี้เลย
เอาเถอะเอาเถอะเอามามา
อ่า
มา
เออ
โอ้โหแมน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 
ดูดิ
แมนจริงๆแมนจริงๆ
แตงโมแมนแต่ผมไม่รู้ว่าอ้อมทำกับพี่สาวอย่างนี้ได้ยังไง
ทำไมอ้อมเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย
ปัดอย่างนี้เฉยเลยอ่ะ
เป็น
โอ้
เป็นผู้หญิงเนรคุณอย่างนี้ล่ะ
เออหนูเอาแค่
เออ
เกมแรกเขายังช่วยคุณอยู่เลย
นั้นก็ สามชิ้นกลับบ้านก็ได้วะ
เอาอีกสักทีไหม
ผิดหวังในตัวเรา
จริงๆ
เริ่มเกมดีกว่าไหมเออ
ครับผม เริ่มเยอะละเอาล่ะพี่แมนพร้อมไหมครับ
ไม่ใช่
พร้อมพี่แมนพร้อมมากเลย
พี่โม
พี่โมขอให้โชคดีกับ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสน Battle Game
Three, two, one, go! ลุย
เดี๋ยวกลับมาเป็นกำลังใจให้สาวแตงโมว่าจะแยกสีได้สำเร็จหรือไม่ช่วงหน้าครับ
Three, two, one, go! ลุย
ไอตัวแดงมาอีกแล้วไป ไม่ยุ่งกับ
ห้าสิบ
ผ่านไปได้แล้วครับแล้วครับแยกหลายสีเลยแยกหลายสี
ห้าสิบ
อ่ะสีแดงสีแดงสีแดง สีแดงสีแดง
สี่สิบ สี่สิบ
สีแดงแล้วสีแดง เร็วกว่านี้ครับเร็วกว่านี้อีก สีแดงสีแดง
น้องอ้อมช่วยบอกเวลา
สามสิบ
สีแดงมาสีแดง
สีแดง ส้ม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ไม่ใช่ใกล้เเสร็จนะใกล้ตาย
สิบหก สิบห้าสิบสี่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไป
แหมยังคงคอนเซปต์เมื่อทุกวินาทีมีค่าจริงๆนะจ๊ะเพราะแยกสีครั้งนี้เธอใช้เวลาไปถึงห้าสิบวินาทีแต่สุดท้ายก็สามารถที่จะลากเครื่องออกกำลังกายออกมาได้ทันเวลาพอดีเลยล่ะครับ
สุดยอดมากแตงโม
นางนี่เป็นนางเอกแบบล้างผลาญมาก
เออ
นะ
เอ้ยแตงโมเลย
ทำลายล้างมาก
แตงโมหรือจีจ้าเนี่ย
คือเหมือนโกรธใครมา
เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน
ครับ
นะครับผมเหมือนกับว่าเคย ฟังใช่ไหมที่ว่า
เคยบ้านไฟไหม้มาก่อนอะ
แล้วแล้วเออแล้วสามารถที่จะยกตุ่มมังกรมาเนี่ยคือนี่คือโมเมนต์นั้นเลย
โอ่งโอ่งไม่ให้ตุ่ม
โอ้ ตุ่มมังกร
เออ
แล้วคิดยังไงเอาราวตากผ้าออกมานะครับเนี่ย
เป็นรถจักรยาน
อนาคตตากผ้าเห็นเห็นนะตรงเนี้ย
ถ้าก็เป็นคนไม่ออกกำลังกายอยู่แล้วนี่ใช่ไหม
ก็จะได้ออกบ้าง
เออ
อ๋อจะได้ออกมาบ้างนะครับ
เอาไปตากผ้าแหละ
ตอนนี้ก็สะสมมาเรียกว่าทวีคูณแล้วนะมูลค่าของของสมบัติที่หนูหยิบออกมาเนี่ยมีทั้งทีวี แอล อี ดี สามสิบสอง นิ้วนะครับมีตู้เย็น
หนูสามารถ
หนึ่งจุดแปด คิว
หนูสามารถเออ
มีแท็บเล็ตเครื่องออกกำลังกาย
สามารถตั้งตัวได้แล้วอะ
ตั้งตัวได้แล้วนะ
ต้องเอา
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังไม่ใช่ของหนูจนกว่าหนูจะบอกว่าพอแค่นี้เพราะฉะนั้นถึงเวลาพี่ต้องถามแล้วล่ะว่า หนูจะไปต่อ
หรือหอบสมบัติทั้งหมดกลับบ้านแล้วบอกกับเราว่าพอแค่นี้
พออีกสักเส้นพออีกสักเส้น
โลภมากลาภหายนะบอกตรงๆ
เงินปึ้งนั้นยังอยู่ในตู้เซฟรู้โค้ดแล้วด้วย
เกิดไม่ทัน
เอาไง
อ่ะเลขห้าเลขสวยไปต่อดี
Let's go
โอ้ยขนาดแต่ละเกมสาวแตงโมใช้เวลาไปค่อนข้างจะเยอะแต่เธอก็ยังไม่ยอมหยุดนะฮะซึ่งเกมที่สี่นี้ก็รับเครื่องออกกำลังกายเป็นรางวัลสะสมไปได้แหละครับ
มาตอนนี้ถึงเวลาเล่นเกมที่ห้าแล้วเห็นหมดแตงโมบอกว่าเลขสวย
ใช่นะครับ
ก็เลยจะเล่นเกมที่ห้าและจบด้วยกัน
<laughs>
งานนี้
ของรางวัลเขาคือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าตู้เซฟที่มีเงินสดเนี่ยแตงโมเขารู้โค้ดแล้ว
จ้า เออ
เพราะฉะนั้นต้องกลับไปเอาชิ้นนั้นแต่ต้องขอเวลาสักประมาณสิบวินาทีถึงจะได้
อ่า
ขอให้คุณโชคดีขอให้ได้เก็บง่ายๆลุ้นกัน The Random
ลุย ไปดูกันครับ The Random ทำการเลือก เกมในด่านที่ห้าให้กับน้องแตงโม จะเป็นเกมที่ใช้พละกำลังหรือเปล่าเพราะด่านที่ห้าแล้วครับ และเกมนั้นก็คือย้ายกล่องสะพานซุปเปอร์
ดูยากอ่ะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
เกมย้ายกล่องสะพานซุปเปอร์เกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องหยิบชิ้นส่วนกล่องซุปเปอร์ที่มีอยู่เพียงสองชิ้นเพื่อนำมาต่อกันและข้ามไปเรื่อยๆจนถึงห้องสมบัติภายในเวลาหกสิบวินาทีนั่นเองครับ
เอาแล้วครับเกมนี้ถือว่าไม่หมู
จริงๆแล้วใช่ไม่หมูแล้วก็ไม่หมาด้วยคุณเมย
ไม่หมูครับไม่หมาครับใช่
เกมนี้จริงๆแล้วต้องเล่นคนเดียว แต่ไหนๆน้องอ้อมก็ยืนตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวแบ่งให้อ้อมชิ้นหนึ่ง
เออ
น้องอ้อมอยากได้อะไร ถ้าเกิดช่วยได้เนี่ย
เออ
เออ
ขอบคุณมาก
เขาคิดอยู่ เขาคิดอยู่
เพราะอ้อมลืมภาพนั้นไปหมดแล้วเพราะว่าอ้อมได้เข้าไปแค่ครั้งเดียว
ลืม
เออไม่นี่ไงแบ่งให้ชิ้นหนึ่งสี่ชิ้นเนี้ยอยากได้อะไรมากที่สุด
อ่ะอ่ะ
เอ
เดี๋ยวไปเอาทองเข้ามาออกมาให้ก็ได้
อ ได้เอาใน
เออ
ก็คือเดี๋ยว
เซฟนะ
แต่ช่วยหน่อย
ไม่มีทองม้วนอยู่กล่องหนึ่งข้างใน
เดี๋ยวจะช่วยพี่สาว เราก็จะทำเป็นไม่ไม่
ไม่รู้ไม่เห็น
ไม่รู้ไม่เห็นกันแล้วกัน
อ่า
เอาล่ะ วางแผนกันให้ดีๆว่าจะเซตระบบยังไง
อ้อม กล่องอะต่อไปทางนั้นนะ ไม่เอาขึ้นไปนั่นนะ
เดี๋ยวอย่าอ้อมอย่าอ้อมต่อกล่องขึ้นโน่น
พี่เตือนไว้ก่อนนะแตงโม
ไม่ใช่ทางนู้นนะ
เตือนไว้ก่อนจะให้อ้อมช่วยระวังนะ
เราเคลียร์กันแล้วนะ ยังไง
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เห็นนะตอนเขาช่วยปัดไอ้ตอนคละสีอ่ะปัดงี้เลย
ใช่
อันนั้นพี่หนูเห็น
เดี๋ยวเขาปัดไอ้นี่ล้มทำให้หนูตกลงมา
หมั่นไส้ไงผู้หญิงอาจจะชอบหมั่นไส้กันไง
เออมาใส่กันเอง
ให้ให้โมได้ดีไม่ได้
ใช่
ตกรอบแล้วตกรอบด้วยกัน
ขอแค่มันไม่ขึ้นทางนั้นก็พอแล้ว
โอเคนะ โอเคงั้นน้องโมจุดสตาร์ทน้อง
มา
ค่ะ
อ้อม standby ข้าง บล็อกสะพานของเรา ขอให้ทั้งคู่โชคดีได้ของรางวัลชิ้นใหญ่กลับบ้าน คุณผู้ชมครับลุ้นกัน The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสน Battle Game
มา
ลุย
มา
ลุย โอ้โห
อย่างนี้มันก็ขวางกันสิเอามาเฉียงเฉียงเฉียงเอออย่าไปขวางกัน
ดูแล้วนี่อ้อมเหมือนเบ้เลยนะฮะเนี่ยเหมือนเบ้เลยนะฮะ
เออเอาไว้ข้างเอาไว้ข้างๆอ่ะเออไปไว้ข้างหน้าดิ
ดูเป็นคนร้อนเงินจริงๆอะ
เฮ้ยคุณห้ามช่วย
เฮ้ยอันสุดท้ายแล้ว
เนี่ยเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว
รออีกเยอะมาก
รอดแล้วรอดแล้วไปเลย
สองคนยังเกือบไม่รอดเลยนะครับ เราไปดูกันครับว่าแตงโมจะหยิบอะไร
ไงดีล่ะทีเนี้ย
จะเอาเงินในเซฟหรือเปล่า ไหนบอกว่าจะเอาเงินในเซฟ ตอนนี้เหลือเวลาอยู่สิบสองวินาที
เสียงนี้เสียงนี้จะไม่ใช่ผิดโค้ด ผิด
จะหมดเวลาแล้วหมดเวลาหมดเวลา
แหมพอเอาทองมาล่อเนี่ยสาวอ้อมเป็นมดงานย้ายกล่องให้สาวแตงโมแรงดีไม่มีตกเลยนะจ๊ะซึ่งสุดท้ายทั้งสองก็สามารถเอาสร้อยคอทองคำออกมาได้สำเร็จละครับ
ไม่มีใครเคยตกรอบกับเกมนี้มาก่อน
ใช่ ไม่มีใครเคยตกรอบ
อ้อมโชว์เลย
โชว์ความ
ใช่
โชว์ฝีมือไง
โชว์โชว์ความฉลาดของเราให้โลกได้เห็น
โชว์เลย สุดยอดแห่งความง่าย
นั่นไง โอ้ยไอ้อ้อม กำแพงนั่งใหญ่
คุณจะไปต่อ
หรือพอแค่นี้ครับ
Let's go let's go let's go.